แผนสร้างมรดก หนึ่ง ล้านบาท เสียชีวิตทุกกรณีจ่าย หนึ่ง ล้านบาท ตรวจเจอโรคร้ายแรงรับ แปดแสน บาท ทุพพลภาพรับ แปดแสน บาท ครบสัญญา อายุ เก้าสิบ ปี รับเงินสด สองแสน บาท แผนสร้างมรดก หนึ่ง ล้านบาท มีสัญญาร่วมกัน สอง ส่วนค่ะ ประกอบไปด้วยสัญญาหลัก ทุน สองแสน เงื่อนไขความคุ้มครองคือ เสียชีวิตทุกกรณีก็จ่าย อยู่ครบสัญญาก็จ่าย อีกหนึ่งสัญญาคือสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง ทุน แปดแสน บาท เงื่อนไขความคุ้มครองคือ เสียชีวิตทุกกรณีก็จ่าย ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงก็จ่าย และที่สำคัญพบโรคร้ายแรง เราก็จ่าย รวมความคุ้มครองทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาทค่ะ จองสิทธิ์วันนี้รับหมอนรองคอจาก fwd หนึ่ง ชิ้นค่ะ สนใจทักมานะคะ เนื่องจากหมอนรองคอมีจำนวนจำกัด อย่าช้ารีบจองมานะคะ กับโครงการดีๆแบบนี้